นี่ เห็นไหม อ่ะ เอามาใส่มือยายนี่ อ่ะ ใส่มือยาย เออ โอเค สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> Yai L อยู่ที่ Sweden นะคะ มาเยี่ยมหลานค่ะ แล้วก็จะมาช่วยลูกเลี้ยงหลานนะ สัก3อาทิตย์เนาะเขาเจ้าปิดเทอม หลานปิดเทอมนะคะพ่อแม่ทำงานเนาะ อัน family ก็เลยบ่มีผู้ใดซอยเหลือ เพราะว่าแม่ย่ากลับไปเยี่ยมญาติที่ฟินแลนด์นะคะ ยายแอ๋วเลยมาทำภารกิจค่ะ ปกติก็มาทุกปีค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศและระเบียงดอกไม้ของลูกสาวค่ะ ค่ะนี่ก็คือหลานชายยายแอ๋ว นายวิกตุ <laughs> วิกตรุเนาะ เพิ่นกันมีภาษาชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าวิกเตอร์เนาะ อายุ4ขวบกว่านะคะ ยายแอ๋วก็สิได้มาดูแลนางประมาณ3อาทิตย์นี่แหละพุ่นกำลังต่อเลโก้มักเล่นเลโก้นะคะ ชอบต่อเลโก้ ชอบระบายสี เอาชอบทุกอย่างค่ะละนางเป็นเด็กกิจกรรม <laughs> กิจกรรมในบ้านเนาะของตัวเองนอกบ้านก็ชอบเล่นนะ เด็กหน่อยฝรั่งเป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ดีในทุกๆเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าถูกเสียมสอนเนาะเป็นที่การฝึกฝนนะคะของพ่อแม่และก็ครูที่โรงเรียนเลยค่ะ เด็กก็เลยช่วยเหลือตัวเองได้ดี วิกตุ วิกตุ
Jättemycket.
หันหน้ามาหน่อยตุ
Mamma,
หันหน้าหล่อๆไว้ด้วยสิ
ฮะ
หลานข่อยก็มาเก็บบักเชอรี่แต่ว่ามันบ่สุก
Också mer mogen där.
โอ้ย วิกตุ โอ้ วิกตุเก็บเชอรี่นะคะพูน่ะ เก่งขนาดโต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 
มันบ่ทันได้สุกแฮงเอาลูกอ่ะเอาเก็บเร็วๆ
เก็บเก็บเก็บ
เอาอันนี้วันแรกมาถึงนะคะ ออกมาเลาะโลด
มันบ่ทันได้สุก
สุกอยู่แต่มันบ่ทันได้เป็นแบบสุกแบบกำหั่นนะแดงกำนะ
แดงก่ำมันถึงอร่อยใช่ไหม
แม่นมันบ่ทันได้หวานนี่นะเอาลูกอ่ะ
โอ้ฝรั่งน้อยเก็บบักเชอรี่
เอาเร็วๆเนี่ย
Ganska mycket körsbär.
นี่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 เอาให้หมดสิ เก็บ
เก็บไปตุเอาหน่วย เอาหน่วยแดง
Det här får bli lika lika mer.
ๆ
Åh,
Ovanför huvudet, ovanför din huvud, rakt upp. Där. Där är det några bra.
Ja, bra, Victor! Har du plockat? Nej, ta inte grenen, ta bara körsbär.
Jag plockar dem i handen, håller dem i handen. Så.
Tack.
<laughs> อันนี้ก็เป็นต้นเชอร์รี่ในแถวบ้านๆแถวบ้านนางหั่นละแถวบ้านลูกเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นพันธุ์ใหญ่นะคะนี่ มันมีเยอะอยู่แต่ว่ามันอยู่สูงๆ อยู่ข้างล่างคนเก็บไปกินเบิดแล้ว
Kan du titta på Yai?
จับแน่นๆนะตู่นะ
Gör så här.
<laughs> เย้เก่งมาก Stop it, stop it <laughs> โอ้ยหลานข่อยขึ้นต้นบักเชอรี่จ้าพ่อแม่พี่น้องคุณนะกอดแน่นเชียว
สั้นเพิ่นย่านเพิ่นตกเด้หั่นเนาะ
เออบ่ติงเนาะแม่นบ่
ปกติมันปีนต้นบักแอปเปิ้ล
เอ้า
Mamma, mamma, kan jag få komma ner nu?
Så.
พวด
เพิ่นว่าเพิ่นเก่งเด้หั่น
เออ <laughs> นี่ไง โอ้โห นี่น่ะพวงใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่
Kvällen kan hon komma. Men det är ingen som ska plocka, som ska äta.
Ja, du kan inte ta mig.
Viktor Vind!
ๆ เก็บเก็บเก็บ
Jag hjälper dig.
นู่นดกดกๆเยอะแยะเลยค่ะ ผลไม้ฟรีที่ Sweden นะคะ
หัวทิ้งดาบนี่ล่ะทุกวันนี่นะ
ค่ะประเทศ Sweden กับประเทศเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยป่า ผลไม้ป่าเนาะค่ะเนาะจะพวกเบอร์รี่นี่ค่ะมีครบทุกอย่างเลยนะคะ เก็บฟรีค่ะ อยู่ในป่าแห่งหลายค่ะ อันนี้อยู่บริเวณโรงเรียนหลานซื้อนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านลูกน่ะ มันก็จะมีพวกอันนี้ต้นเบอร์รี่เนี่ยขึ้น ค่ะ ตบท้ายด้วย blackcurrant แล้วก็กลับบ้านนะคะ กลับบ้านค่ะ
I, det är inte K.
ดูวิกตุเขียนชื่อนะอีฟพูดอะเขียนชื่อเจ้าของก็เป็นแล้วเด้อ
Nej, I, det är inte K. Du kan inte ha det samma.
<laughs> อยากนอน
Är du trött?
โอ้เก็บใส่กระเป๋าเลย โอเคว้ายนี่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 ตุ นี่ชิตะ
Men vi ska inte äta de gröna.
เออ อันนี้มันลูกเล็ก
De här kan jag odla med.
ดูนะเห็นว่าไหน อันนั้นหญ้าอันนั้นน่ะ ไม่ใช่หญ้าหญ้า
Jag kan lägga dem i sanden.
เออเว้าไป
จักมันเว้าหยังยายก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
<laughs> มาแล้วค่ะ กิจกรรมเลี้ยงหลานนะคะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลานก่อย4 ปีแล้วได้แต่ว่ามักเล่นขี้ดินทรายเออ ตื่นขึ้นมาอยากออกจากบ้านโลดว่าสันเถาะโอ้ยภารกิจเลี้ยงหลานนะคะ หลานปิดเทอมพ่อแม่ไปทำงาน พ่อแม่ไปทำงานหนูอยู่บ้าน โอ้ยเก็บเก็บ
Kolla, är jättestor.
อ่ะ เอาใส่กระเป๋า เนี่ยเก็บอีกเก็บอีก
Åh, nu plockar vi röda bär.
โอ้พาหลานมาเก็บบักแบ
เด็กน้อยฝรั่งรู้จักเฮ็ดอีหยังด้วยตัวเองแต่เด็กๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
นะคะ ตุไปเก็บอะไรน่ะฮะ ไปเก็บสีแดงเหรอ โอ้อย่าเข้าไปหกไรเถอะเว้ย เออ ไหน โอ้มีอยู่อ่ะใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า กด ไหนยายเก็บช่วย
Vi kan göra skogsbär hemma av det här.
อ่ะ นี่ไงตุ นี่อ่ะ มันยังไม่สุกเท่าไหร่นะเนี่ย เก่งมาก โอเค
Jag måste gå in i den busken.
ไป
Nej.
เฮ้ย
Kom in här.
มันเยอะเหรอตรงนั้นน่ะถึงเข้าไปรกๆน่ะฮะ โอ้ยยายเห็นแล้วนี่
Jag är här.
ไหนมา
Här jag.
เอามาเก่งมากเก่งมาก เก่งมากตุมาเก็บบักหมากอีหยังบุนี่ เขาเรียกว่าหมากอะไรเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดน้ำซับเพิ่นว่าภาษาสเวน เอานี่ยายโน้มกิ่งลงมาให้ นี่ เห็นไหม อ่ะ เอามาใส่มือยายนี่ อ่ะใส่มือยายโอเค มันยังไม่สุกสีแดงนะนี่เนาะตุเนาะ มันหลายอยู่พี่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 บักหลายนึงพี่ อยู่ทั้งไตแห่งหลายพี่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  โอ้เยอะอยู่นะ เยอะแยะ